สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผมเมย์นะฮะ วันนี้เมย์นะฮะ จะมาสอนวิธีลากหัวคมใน Roblox กันนะฮะ นะลานะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีแบบยิงหัวปังปังปังยังไงนะฮะ ให้ลากแบบโหดๆนะฮะนะใน Roblox นะฮะนะ แต่อันนี้ผมจะสอนแค่ใน map Roblox นะผมจะไม่ได้สอนนอก Free Fire นะผมจะไม่ได้สอนในเกม Free Fire นะฮะนะ ผมจะสอนแค่ใน map ใน Roblox นะครับนะเอ๊ะให้ท่านผู้ชมเปิด ถ้าท่านผู้ชมอยากจะหาเกมแบบอะไรนะ อยากจะลากหัวคมใช่ไหมท่านผู้ชมอย่างแรกก็คือเปิดหน้า Roblox ใช่ไหมฮะ จากนั้นเราก็ตั้งแบบหาอะไรก็ได้ที่เป็นแบบเกี่ยวกับฆ่าคนยิงปืนเนี่ยอย่างเช่นแบบใครก็ได้ อย่างเช่นไอ้แบบนี้ก็ได้นะ ถ้าท่านผู้ชมเลือกเสร็จแล้วก็เข้าไปเลยนะครับนะ โอเคไหม โอเคเนาะแป๊บนึงนะ โอเคนะ ถ้าท่านผู้ชมเข้าเสร็จแล้วใช่ไหมนะ แป๊บนึงนะ รอให้มันเข้าก่อนไอ้ตูดเข้าสิเว้ย เออ นั่นแหละ เออ เข้าแล้วมา ที่เหลือแป๊บนึงนะ เกะรอให้เกมโหลดก่อนนะคะนะ โอเค อะไรวะเนี่ย กดไปมั่วๆดีกว่า เออ อะไรไม่รู้อะเฮ้ย กดสิเว้ย กด เออ นั่นแหละ โอเคนะฮะนะ หลังจากที่ท่านผู้ชมแบบ พอเกมมันโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แต่อันนี้ยังแบบยังโหลดไม่เสร็จนะ ผมขอข้ามไปตอนที่โหลดเสร็จจริงๆแล้วกันนะฮะนะ เข้ามาฮะนะ เราก็จะไม่ได้เลยนะฮะนะ ก็คือแบบเราจะได้แค่ยินเสียงยิงปืนฮะนะ ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะนะ อาจจะล้อเล่นล้อเล่น โอเค เรามาสอนจริงๆเลยนะฮะนะ โอเค อย่างแรกเรากดไปตรงนี้นะฮะนะ โอเค กดเอาเงินก่อนนะฮะนะ ถ้าท่านผู้ชมจะเล่นแบบนี้นะฮะ ลากของคมแบบนี้นะฮะนะ โอเคนะ แล้วจากนั้นเราก็ต้องเลือกปืนอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับการเล็งนะฮะนะ เกี่ยวกับการลากของคมนะฮะนะ sniper ก็ได้นะฮะ โอเค ผมจะเลือก sniper แล้วกันนะครับนะ ผมจะเลือกไอซีโน sniper นะฮะนะ โอเคนะฮะนะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นด่านอวกาศนะฮะนะหรือโอ้โห ด่านอวกาศได้เห็นจริงเลยนะฮะนะ เอ๊ะวิธีการลากของคม ไอ้บ้าเอ้ยโดนยิง ไอ้หน้าโง่นี่เนี่ยไม่รู้มายิงเมื่อกี้ เออช่างมันเถอะ โอเคนะฮะนะ อย่างแรกให้เราแบบเอาปืน sniper นะฮะนะ เป็นการฝึกลากของคมนะฮะนะ จากนั้นแล้วก็ต้องหาศัตรูนะฮะนะ หาเหยื่อที่เราจะมาลากของคมนะฮะนะ โอ้จะตายจะตายจะตายเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจากนั้นเราก็ต้องแบบ เออชักปืน sniper นะฮะนะ เพื่อนเราจะยิงนะฮะนะ โอ้ยจะยิงแรงนักหนาโอ้ยหยุดยิงเลยดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคนะฮะนะ พอเราแบบเราตั้งได้ที่นะฮะเราจะหาเหยื่อยิงนะฮะ โอเค เอาเหยื่อนี้แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงผิดยิงผิด เฮ้ย นี่กันนี่เป็นไง โอ้ยโดนยิงมาโถเว้ย โอเคนะฮะนะ เอาใหม่นะฮะนะ เมื่อกี้ไม่นับนะฮะนะ เมื่อกี้เป็นข้อผิดพลาดนะฮะนะ โอเคนะ แล้วจากนั้นนะฮะนะ พอเราสมมุตินะ เราจะเดี๋ยวหาเหยื่อยิงก่อน โอเคนะ เราจะมาสอน เดี๋ยวก่อนนะ สอนวิธีการแบบเออลากนะฮะนะ โอเค ลาก จากนั้นเราก็ต้องแบบ ถ้าท่านผู้ชมจะลากนะฮะนะ ท่านผู้ชมต้องกดตรงนี้ใช่ไหมฮะ นี่ลาก อันนี้ก็คือลากนะฮะนะ ก็คือแบบ เอานิ้วนะฮะนะ ไปกดตรงที่ปุ่มยิงปืนนะฮะนะ จากนั้นแล้วก็ลากเลยนะฮะนะ มันจะโดนหัวนะฮะนะ อันนั้นวิธีดีนะฮะนะ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ปิดคลิปไปนะฮะนะ ไม่ต้องดูนะฮะนะ แต่ถ้าใครเข้าใจก็ดูคลิปต่อไปนะฮะนะ โอเคนะฮะนะ เดี๋ยวขอหาเหยื่อก่อนนะฮะนะ แต่มันวิ่งยังไงวะเนี่ย เอาวิ่งตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เล็งเล็งโอ๊ยมาโถเล็งไม่ได้ มันเล็งยังไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล็งดีๆ ยิงเลย โอ้ my god โอเคนะฮะนะ ตั้งใจเลยนะฮะ ตั้งใจสอนจริงๆนะฮะนะ จากนั้นเราก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร เฮ้ย ยิง ตายเลย โอเค เอาใหม่นะฮะนะ เมื่อกี้แค่ชักนิดนึงนะฮะนะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะนะ ไม่ต้องโทรหาโรงพยาบาลหรอกนะฮะนะ เมื่อกี้แค่ชักนิดนึงนะ ไม่เป็นไรหรอก โอเคนะฮะนะ แล้วจากนั้นพอเมื่อกี้เหมือนเมื่อกี้ผมเกือบยิงหัวคนได้แล้วนะฮะนะ เกือบลากได้แล้วนะฮะนะ โอเคนะฮะนะ เราต้องหาเหยื่ออีกทีนะฮะนะ เราต้องลากหัวคมได้นะฮะนะวันนี้นะ ถ้าลากไม่ได้นี่ แล้วถ้าผมสอนไม่ได้นี่ผมจะปิดคลิปทันทีเลยนะฮะนะ โอเคนะฮะนะ วิธีง่ายๆนะฮะนะ ยิงสิเว้ย ยิง โอ้ นั่นแหละนะฮะ ผมลากได้แล้วนะฮะ โคตรเจ๋งเลยนะฮะนะ ดีมากๆเลยนะฮะนะ สามารถเอาสเต็ปนี้ไปประยุกต์ใช้ในเกม Free Fire Call of Duty ได้นะฮะนะ สเต็ปนี้ผมไม่ขายแล้วนะ แต่ผมไม่ต้อง ผมไม่ขายแล้วสเต็ปนี้นะ เอาไปฟรีๆได้เลยนะฮะนะ ผมไม่ว่าอะไร แล้วแต่ใครจะใช้เป็นแบบของตัวเองนะฮะนะ โอเคนะฮะนะ พอจากนั้นพอเมื่อกี้เรายิงคนใช่ไหม แล้วเราต้องแบบฝึกไปเรื่อยๆนะฮะนะ ในโทรศัพท์อาจจะยากนิดนึงนะฮะนะ แต่ในคอมมันง่ายมากเลยนะฮะนะ มันเป็นเมาส์ ในคอมมันมีเมาส์นะฮะนะ โอ๊ย แล้วน้ำลาย โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god สงครามมันดุเดือดจริงๆเลยท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้ my god โอเคนะฮะนะ กลับเข้าเรื่องต่อ ก็คือนะฮะนะ เราก็ต้องหาเหยื่อ เหยื่อเล็งไปเรื่อยๆ แต่ไอหมอนี่ไง เฮ้ย เดี๋ยว เกือบไปละ เกือบไปละ เกือบลากหัวคมมันได้ละ ใจเย็น ใจเย็นนะฮะนะ คือถ้าเราจะเล็ง คือไม่สิ ถ้าเราจะลากหัวคมมันต้องใจเย็นนะฮะนะ ไม่แน่ เฮ้ย เฮ้ย ยิงไม่ได้ ปะโถ เฮ้ย กระสุนเป็นชักบ้างแล้ว เฮ้ย เอาไอคนนี้แหละ ตายเลยท่านผู้ชม ไม่เป็นไร เอาใหม่ก็ได้นะฮะ โอ้ my god เดี๋ยว เมื่อกี้แบบผิดพลาดนิดนึงนะฮะนะ ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ได้นะฮะนะ วิธีการลากของคมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะฮะนะ แค่เราแบบตั้งสมาธิจดจ่อไปตรงที่กับการลากก็พอนะฮะนะ เราแค่ลากแบบเนี้ย เนี่ย มันก็ได้แล้วนะฮะนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมาก เนี่ย เดี๋ยว ยิงพลาด ยิงพลาด โอ้ อัดคลิปในรถเนี่ย โคตรร้อนเลย โอ้ my god นี่แน่ ไม่โดนมาโท นี่แน่ ไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ย ไอหมอนี่ หมอนี่ อ้า <coughs> โอเคนะฮะนะ เอาใหม่นะฮะนะ เมื่อกี้เฟลไปนิดนึงนะฮะนะ โอเค ถ้าตานี้ผมไม่ชนะนะ ผมจะปิดเกมนี้ทันทีเลยนะฮะนะ